วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประจน ปัสสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่า หลังจากพบการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ ตลาดเมืองใหม่ และพบคลัสเตอร์ต่อเนื่องในชุมชนต่างๆนั้น ได้สั่งการให้ในอำเภอทุกอำเภอ ใช้ศูนย์พักคอย Community Isolation หรือ ซี ไอ ในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในแต่ละพื้นที่ลดปัญหาความแออัดภายในโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ และเพิ่มจำนวนเตียงภายในโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบ พระชนมพรรษา เพื่อรองรับผู้ป่วย ส่วนการเปิดตลาดเมืองใหม่ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนั้น ยืนยันว่าจะเปิดให้บริการตามปกติ แต่จะต้องกำหนดมาตรการให้ผู้ค้าภายในตลาดต้องปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า ทั้งการรับวัคซีนและการตรวจหาเชื้อ รวมถึงจะกำหนดมาตรการคัดกรองผู้มาจับจ่ายภายในตลาดเพิ่มเติมอีกด้วย